ชุดเดียวจบเจาะได้ สาม ระบบ หรือจะตัดขัดเจีย ก็จบได้ในชุดเดียว เราขอนำเสนอชุดคู่หูสว่านเครื่องเจียแบตไร้สาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ OSUKA มอเตอร์ brushless แท้ที่จะทำให้งานช่างของคุณง่ายขึ้น มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์ตัวใหม่ล่าสุดมาตรฐาน อี ที พี สามารถใช้ร่วมกับสินค้าซีรีส์ brushless ของ OSUKA ได้ทุกตัว ในกล่องมีสว่านแบต สาม ระบบ ไร้แปรงถ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ OSUKA มอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงกว่ามอเตอร์ทั่วไปถึง ห้า เท่า มีความเร็วรอบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มีแรงบิด สี่สิบห้า นิวตันเมตร หัวสว่านมีขนาด สาม หมุน มี สาม ระบบ เจาะ เจาะกระแทก ขันสกรู ตัวเครื่องมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเวลาทำงานในที่มืด ปรับ torque ได้ถึง สิบห้า torque ปรับ speed ได้ สอง ระดับ สามารถเช็คค่าแบตเตอรี่ได้ มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless แท้ ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นกว่ามอเตอร์ทั่วไปถึง สามสิบ เท่า ตัวที่ สอง เครื่องเจียแบตไร้สายไร้แปรงถ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ OSUKA มีความเร็วรอบ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที รองรับใบเจียขนาด สี่ นิ้วได้ทุกใบ สามารถปรับ speed ได้ถึง สาม ระดับ มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless แท้ ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นกว่ามอเตอร์ทั่วไปถึง สามสิบ เท่า ภายในกล่องมีของแถมมากมาย หนึ่ง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์จำนวน สอง ก้อน สอง แท่นชาร์จแบบ fast charge หนึ่ง ชิ้น สาม ด้ามจับเครื่องเจีย หนึ่ง ชิ้น สี่ ที่บังใบกันสะเก็ดไฟ ห้า ประแจขัดใบเครื่องเจีย หก แป้นขัดกระดาษทราย เจ็ด ใบขัดกระดาษทราย แปด ใบขนแกะ เก้า ใบเจียบาง สิบ ใบตัด สิบเอ็ด ดอกสว่าน หก ดอก สิบสอง ดอกไขควง สิบ ดอก สิบสาม ข้ออ่อนกระดูกงู หนึ่ง ชิ้น ทั้งหมดนี้ชุดเดียวจบเรื่องงานช่าง หากท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อและสอบถามได้ทาง inbox เลยครับ
เคลมง่ายไม่มีเท OSUKA